เอาละครับ ผมขอบอกอะไรก่อนนะครับ จริง ๆ แล้วผมอัดมาก่อนหน้านี้แล้วคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเสียงลมมันเข้าเยอะมาก ผมก็เลยต้องลบคลิปยาว 2 ชั่วโมงออกนะครับ คืออันนี้เนี่ยผมพูดด้วยความเจ็บคอครับ ถ้าคลิปนี้สั้นผมก็ขออภัยด้วยนะครับ Hello สวัสดีครับ ผม Ken Rekenwork นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ HypixelSkyblock กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแผนที่ใน Darwen's Mine นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวไปรับชมได้เลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ Station Master ก่อนนะครับ เป็น NPC ตัวหนึ่งนะครับ ที่ถูกเพิ่มมาตอนที่ Crystal Hollow อัปเดตเข้ามานะครับ ตอนนี้มันเสถียรแล้วนะ ผมก็เลยมารีวิวได้ นี่เป็นหนึ่งในวิธีการเดินทางใหม่ของ Darwen's Mine นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีระบบทางเดินรถไฟแบบนี้นะครับ มันมีทางเดินรถไฟนะครับ แต่มันไม่มีไอ้เจ้า NPC ตัวนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ และมันเสถียรขึ้นแล้วจากตอนแรกที่มันเพิ่งเพิ่มมา ในนี้มันจะมีทางเดินรถไฟอยู่แค่นี้ครับ Darwin's Village หรือตรงนี้ Hanging Court ก็คือที่ปราสาท Aristocrat Passage อันนี้ผมจำไม่ได้ Far Reserve ก็คือ Far Reserve ครับ Upper Mine ก็ที่เราทำ quest ครับ Forge Basin ก็คือที่ที่เราไปตีของอะครับ Gate to the Mine อันนี้ทางเข้าตรงนั้นนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเดินทางอย่างรวดเร็วก็ให้คลิกไปเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายดีนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะไป Forge Basin ผมก็คลิกไปเลย อ่ะ พอคลิกไปปั๊บ มันจะมีตัว Minecart เข้ามาครับ ซึ่งผมจะรออยู่สักพักหนึ่งนะ ผมอยากจะบอกว่าถ้าเราไม่กดคลิกขวาขึ้น Minecart ไปเนี่ย มันจะออกรถไปโดยที่ไม่มีเรานะครับ แล้วมันจะไม่คืนเงินให้เรา อันนี้มันมีเตือนอยู่ที่ตัว NPC Guide แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมมันบอกว่าเราพลาด Minecart อ่ะ ก็แนะนำนะครับ กดปั๊บ ขึ้นปุ๊บ ตอนนี้มันเสถียรแล้วครับ พอกดปั๊บ มันก็ขึ้นเลย แล้วก็มันก็เดินทางไปเลยครับ แต่ได้แล้วก็มาโผล่ที่ Forge Basin นะครับ ตามที่เราเลือกไว้เลย ซึ่งไอ้เจ้าเมื่อกี้เนี่ยมันชื่อ Station Master ถูกไหมครับ แต่ว่าตัวนี้มันชื่อ Ticket Master นะครับ ถ้าไม่ใช่ที่ Darwin's Village เนี่ย มันจะชื่อ Ticket Master หมดเลยนะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรครับ ก็แค่เป็นข้อมูลข้อมูลหนึ่ง แต่ประเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาแนะนำไอ้ตัว Railway Station นะครับ อันนั้นเป็นแค่โบนัสนะครับ เผื่อใครบางคนยังไม่รู้นะ แต่วันนี้ที่จะมาแนะนำจริง ๆ ก็คือ สถานที่สำหรับการทำคอมมิชชั่นนะครับผม การทำคอมมิชชั่นเนี่ยเราจะเห็นไหมครับ มันจะมีเขียนว่า Upper Mines ถูกไหมครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยคอมมิชชั่นเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกันหมดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ทำคอมมิชชั่นหลักๆ เลยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วก็ก่อนอื่นผมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมจะเริ่มตั้งแต่ต้นทาง Darwen's Mine ก็คือตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นคุณไม่น่าจะหลงแน่ๆครับถ้าคุณเดินตามผมดีๆนะ ดังนั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's A reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Oh, reaching for the stars. I wonder where you are. Oh.
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสถานที่หลักๆ ที่เราจะใช้ในการทำคอมมิชชั่นกันนะครับ สถานที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็แนะนำให้ลองทัวร์เองนะครับ จริงๆแล้วมันมีวิธีการเดินมากกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดใช้ Aspect of the End หรือ Aspect of the World ก็อาจจะเดินทางได้ง่ายขึ้น หรือถ้ามี Feather Falling ที่โดดแล้วไม่เจ็บเลยเนี่ยก็จะเดินทางได้ง่ายขึ้นกว่าเช่นเดียวกันครับ ซึ่งวิธีการเดินทางเหล่านั้นอ่ะผมแนะนำให้คุณไปศึกษากันเอาเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงมีเพียงเท่านี้นั่นแหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ